สวัสดีครับ โอเค หลังจากเข้าเกมมาได้สักพักทำความคุ้นชินมาได้สักครู่ ก็พอจะกดเดินกดอะไรได้อยู่ แต่ก็ยังไม่เข้าใจแม่เกมอยู่ดีว่ามันให้ทำอะไรนะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้เท่าไหร่เนี่ย ผมก็ต้องไปตาม mark ที่มัน mark ไว้ก่อน ขอทำความคุ้นเคยก่อนนะ ยังไม่รู้มันต้องเล่นยังไง เพิ่มแสงนิดนึงมืด ไป
Take your pick. You'll find no second-rate items at Wagner's.
อ่ะไม่ค่อยเป็นอ่ะ ไม่รู้มันให้ทำ quest ทำอะไร ผมทำไม่ค่อยเป็น ไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวเนี้ย แต่แม่งชอบนะ ภาพอย่างสวยเลยอะโอเคเราต้องไปตาม mark ก่อน มันมีพิกัด mark มาให้เราไปตามมันก็ไป มันให้ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เฮ้ย มาแล้ว มีคน โอเค เอา เอา เอาผลไม้มันมา
Never go adventuring on an empty stomach.
ปุ๊บปุ๊บ เก็บเห็ดเก็บอะไรมาเรียบร้อย อ่ะ พวกนี้เหมือน อะไรวะ เหมือนเก็บมากินได้อะไรได้ เพิ่มเลือด เพิ่มอะไร งงๆกันวะ นี่ก็เก็บได้ ผลไม้ตามนี้ คืออะไรเนี่ย ตู้ ตู้ไปละ อะไรเนี่ย โอ้ ไม่เป็นอีก เดี๋ยวเดี๋ยวนู่นนู่นนู่น mark อยู่นู่น โอเค มาละ
This is it, one of the deserted temples of the Four Winds.
มาคุย กันอีกแล้ว
These temples have been left to waste for years now. The people of Mondstadt almost never come here. There's a chance there's a monster nest or hilichurl camp inside.
Research Monster อะไรวะ
<sighs> Even Storm Terror has given up on its own temple. Yes. I also find it hard to accept, but Storm Terror was once one of the Four Winds.
คุยกันนานเกิน เนื้อเรื่องแม่งคุยกันทั้งเรื่องไอ้เหี้ย
Huh? Wait! Did you just feel that?
แล้วเกมมันเป็นเกมแนวนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน
The wind here.
คุยกันเฉพาะช่วง
Something's off. Let's go in and take a look.
เริ่ม เกมหรือเปล่า
Be careful. The dragon's power is disturbing this area.
กดข้ามก็ไม่ได้นะ แม่งต้องกดรอยเนี่ย กดจับ เราต้องฟังด้วยนะ ต้องอ่านด้วย งั้นก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน อ่ะ เข้ากันพล็อตเรื่องมันดี เปิดมาน้องโดนจับอะไรโอ้โหแจ่มเลย เอามันให้เลือกตัวละครนะ เล่นได้ทั้งสอง สามารถสลับกันได้ โหลดอีกแล้ว เบื่อตำแหน่งนี้เหมือนกันนะ มันน่าจะทำมาใหม่ มันต้องโหลดฉากอะไรเงี้ย <laughs> โหลดตลอด
You can use that console to open the door.
ไอ้กูงงเข้ามาทำไมเข้ามาทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอะไรเนี่ยกูต้องทำอะไรเนี่ยอ้าวตายไหมเนี่ยโดดลงไปตายไหมเรียบร้อยตายโดดไหมอ้าวคือกูต้องทำอะไรเนี่ยโอเคเดี๋ยวหาก่อนมันให้ปีนหรือว่ายังไงไม่ใช่อ๋อนู่นไงให้เปิดประตูมาเปิดประตูเปิดประตูดิเออนี่แหละเปิดประตูเปิดแล้วครับโอเคผ่านขึ้นมาได้แล้วไม่ทำอะไรอ๋อไม่ไป นู่น
Wow, I can see so far into the temple.
โคตรไกลอีเวนไปอ่าใช้ธนูยิงได้โอเคกดแช่ไว้มีเพลิงออกมาเอ้ยเอ้ยเจ็บไอ้เหี้ยตัวนี้มันเจ็บโอ้โหไอ้เหี้ยไม่รู้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ธนูเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวกันโอเคยิงออกโอ้โอเคเผานะเผากับดักโอเคอยู่เฮ้ยโดนเหี้ยแล้วเนี่ยโอ้โดนโดนโดนอะไรวะเนี่ยโดนอะไรเนี่ยอืมเล็งกันเล็งกันอ่ามันไม่มีอะไรนะอะไรวะเออเฮ้ยคืออะไรอีกเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยโอ้ monster อ่ะอันนี้มันให้ทำอะไรเนี่ยอันนี้คือแท่นอะไรเนี่ยก็ไม่รู้นะไอสัตว์สงสัยต้องอ่านเนื้อเรื่องนี่มันเยอะกว่านี้ตอนมา คุยกัน
Get ready for the gliding champion of Mondstadt!
เฮ้ยมาแล้วไอสัตว์เอ้ยมาแล้วเนี่ย
No escape!
เอ้ยยิงแม่งยิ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 งรัวยิงรัวยิงรัวยิงยิงโดนไป
Oh no!
เหี้ยนะ ภาพเพิ่มแม่งสวยจัดไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์
A horn!
การยงการ
The fighting must have got them riled up.
ยิงมันก็มี แจ่มนะ ปล่อยเอฟเฟกต์ได้
Well, good thing I prepared my secret weapon, Explosive Puppet Baron Bunny!
นี่ นี่โดนโดน ตัวธนู ไม่สู้ไม่ได้ยากใกล้ๆว่ะไอ้เหี้ยยิงไม่ค่อยโดนแม่งติดโล่อีกไอ้เหี้ยยิงไม่ลงอีกติดโล่เอาแล้วตี monster ไม่แตกกูว่าต้องเปลี่ยนตัวแล้วแหละปะเปลี่ยนดีกว่ามั้งเดี๋ยวไปลองกินแม่งก็ไม่ได้อยู่ดีโอ้ไม่ได้ปะได้ปะเปลี่ยนแล้วเออนี่เออนี่ก็ตีง่ายหน่อยเหี้ยมาเอ้ยโดนอยู่ดิสองตัวไอ้เหี้ยลุมกูไอ้สัตว์นี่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 แน่นี่แน่นี่แน่นี่แน่โดนไปสินี่แน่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 เออเอ้ยตี monster แม่งเฮ้ยอย่างมันว่ะเฮ้ยสนุกสนานแล้วงานนี้เฮ้ยสนุกเลยเฮ้ยตายตัวอี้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 ยิงธนู อืมอืม ธนูมันก็ก็ชอบอ่ะมันไม่ต้องเข้าใกล้มันถึงได้แบบไม่เสีย damage ใจเย็นเลยมาอีกแล้วเว้ยเล็ง
Are those explosive barrels over there?
ไหนอยู่ไหน
Well, one shot should be able to blow them up.
ชู มยิงใส่อัดหน้าแม่งเฮ้ยเดินไปเดินมาไอ้สัส มาเข้าใกล้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนโดนโดนสิบเอ็ดสิบเอ็ด เฮ้ยโอ้มันมาว่ะโอ้แม่งมีโล่หมดเลยสัตว์ชิบหายแล้ว เอาไม่ลงหรอกไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย ติดโล่หมดเลย ต้องหาจังหวะเปลี่ยนตัวไอ้สัตว์เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้แม่งเฮ้ยว่าพื้นที่เปลี่ยนตัวแป๊บนึงเอ้ยโดนแล้วเนี่ยโอ้โหโดนโดนโอ้โหเลือดกูลด โอ้ยเปลี่ยนแล้วสัตว์มาดิ โอ้ยยิงกูใหญ่เลยเนี่ยมึงโดดขึ้นไปก่อนฟันปุ๊บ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 ตกลงมาเออ อืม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 สวยสุดยอดไป ใช้ skill ลม ได้นะมือก็สุดยอดเฮ้ยโดน ulti ตัวเองงงงกันเนี่ยกูเด้งได้ไงเนี่ย เฮ้ย ยังไงเนี่ย อ๋อมีเวลานับ skill อยู่ไม่ใช้ตลอด โอเคไปประตูบ้านต่อไป อะไรเนี่ย คือ บินมาให้บินขึ้นไปนู่นหรือเปล่า จะบินได้ไหมเนี่ย อ่ะ บินนะ ออกออกออก โอ้ไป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  ไปไป ไป ได้ไหมเนี่ยอ้าวตกเฉยตายควายอะไรเนี่ย
Dragon!
แล้วกูทำไงต่อเนี่ย อ้าวออกมาข้างนอกแล้ว อ้าวมันให้ไปต่อไหม แล้วก็ไป อะไรเนี่ยเฮ้ยตีใส่ monster เฉยได้แล้วเนี่ย
Phew, I'm tired.
เหนื่อยจริงๆ
But at least this way we've helped Jean out. In the past, we were at least able to defend the city and keep it safe.
อืม
This, of course, is mostly thanks to Jean.
ต้อง อ่านเลย
But now with Storm Terror directly attacking the city itself,
อืม
the winds change, so too should our tactics.
เปลี่ยนไปแล้ว ทิศทางลมเปลี่ยนไปแล้ว
It's what Lisa likes to say. Speaking of which, the four winds we were discussing earlier, if you want to learn more about our history, you can ask.
แต่ละ เรื่อง
I'm not saying I don't know our history. It's just, I mean,
อืม
a librarian is supposed to be more knowledgeable.
ท้าทายสำเร็จอ๋อ อะไรเนี่ยเมื่อกี้กูทำอะไร ท้าทายท้าทายอะไรวะเนี่ย กูงงเลยเนี่ย อ่ะแล้วไปไหนต่อเนี่ยอ่ะ ยังไงเนี่ยอะไรเนี่ย อ่ะออกเหรอ โดดออกไปเลยเหรอหรือว่ายังไง อ่ะออกประตูเหรออ่ะอ่ะ กูงงไปหมดแล้วเนี่ยเกมมันให้ทำอะไรวะ เดี๋ยวกูต้องไปศึกษามาก่อนเดี๋ยวขอไปศึกษามาก่อนครับ ออกไปก่อน ว่าน่าจะออกตรงประตูที่กูเข้ามาแน่เลยนะเนี่ยตรงเนี้ย โหลดอีกแหละน่าจะใช่โหลดนานอย่างงี้แสดงว่าโหลดแมปนอก อ่ะออกมาข้างนอกจริงด้วยนะ เอาละ แล้วกูต้องทำอะไรต่อเนี่ยอ้าว คือกูงงกับเกมมากนะครับเคนชินไอ้เหี้ย แบบแต่ภาพแม่งอย่างอย่างสวยนะผมบอกเลย อ่าเนี่ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะฟันหมาป่ากูจะฟันหมาป่า ฟันได้ไหม มันต้องได้ดิลองยิงดิยิงได้วะจุ๊บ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 ไม่โดนแล้วไม่โดนแล้วไม่โดนแล้ว แล้วตัวอะไรบินอยู่วะเนี่ย อะไรอะ monster อะ ไม่รู้มันไม่ทำร้ายเราเราก็ไปกันต่อ อ่ะตัวนี้โผล่มาเงี้ย ขอปรับ ความไม่นี่หน่อยนะ ลดลงหน่อยได้ปะกลาง คือตอนนี้มันสูงสุดอะแล้วมันบันทึกวิดีโอไปด้วยมัน มันยังไงไม่รู้อะภาพมัน มันเหมือนแหลกๆนิดนึงอะแต่มันก็เล่นได้นะมันก็ไม่ได้แหลก เหมือนมันหน่วงๆอะ เออช่างมันเถอะอ่ะ นี่อะไรเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย ตีไปก่อนไม่ไม่รู้ตัวอะไรแต่มันตีเรานะ ก็ต้องตีมันกลับคืนไม่ยอมอ่ะ อ๋อเอาดิแม่งเด้งกระเด้งใส่กูใหญ่เลยดูดิ เออมาดิมาดิมีธนูอะครับไม่กลัวหรอกครับ เออตายไปดิควายเอ้ยตายไปมันให้อะไรวะเนี่ย มันให้อะไรไม่รู้เก็บมาก่อน มีกล่องนะ เก็บกล่อง ปุ๊บปุ๊บ ได้อะไรวะเนี่ย ไม่รู้กูเก็บมาก่อนไม่รู้ว่าไปทำอะไรกูไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว อะไรเนี่ย อ่ะ อะไรเก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมดไอ้เกิดอีกแก อะไร กูงงไปหมดแล้วเนี่ย แล้วกูต้องไปไหนต่อเนี่ย ยังไงอะไรยังไงโอ้งงไปหมดแล้วเนี่ย อ่ะกระเป๋าดูกระเป๋ากันมีอะไรบ้าง อ่ะกินนะ โอเคเพิ่มเลือด ยังไม่ยังเลือดกูยังลดอยู่ดี มันต้องกินเยอะกว่านี้
Oh, it's one of those consolidated wind things.
นี่คืออะไร กูได้อะไรมาเนี่ย
Let's head back to the statue of the Seven at Windrise and offer it to the gods.
ไอสอง ชื่อ ก็เท่
Well, you should come with me.
อืม
Paimon will tell you about the rest later.
สองอ่าเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะเล่าให้เราฟังอีกทีนึง เล่าทั้งวันเกมเหี้ย เกมดีเกมดี กูอาจจะโง่เองเนี่ย เดี๋ยวขอทำความเข้าใจสักแป๊บ ว่ามันต้องทำอะไรทำยังไงเออ อันนี้อะไรเนี่ย มันคืออะไรครับ กูไม่รอแล้วนะเจาะเจาะเจาะเฮ้ยเฮียตีปุ๊บ เกิดปั๊บ โห ตัวเบลเลอร์เลย มาดิครับ มาดิ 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 ข้อมูลสำคัญอะไรวะ ตีก่อน หยอกหยอกหยอก เฮ้ยเฮ้ย มีลูกมันโผล่มา ฆ่าแม่มันก่อน เดี๋ยวลูกมันตายเอง จริงด้วย ลูกมันตายเองจริงด้วยไอ้เหี้ย กูต้องทำอะไรต่อ กูทำอะไรเนี่ย ยังไงวะ อันนี้เก็บ เก็บได้ เก็บ อ่า เก็บได้ นี่ก็เก็บได้ เก็บได้ อ๋อ กูเจอแสง ไปหาแสงก่อน วิ่งละ วิ่งละ คือผมไม่ค่อยเข้าใจนะว่ามันเล่นยังไง อันนี้อะไร ปีนต้นไม้ได้ไหม เก็บเห็ด อ่ะ เก็บเห็ด เก็บไปก่อน ไม่รู้เหมือนกันเก็บไปเพราะอะไร <laughs> อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย เก็บ อ่ะ ปีนต้นไม้เก็บ อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่รู้ ได้มาแล้ว ขอกินนะ เติมเลือดนะ โอเค มันให้ทำอะไรวะ มันไม่มีภารกิจนะตอนเนี้ยยังไม่ได้ทำเลย ก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ะ ไม่ ไม่เคยเล่นเกมแนวเนี้ยบอกตรง วิ่งไปหาแสงก่อนตอนเนี้ย อ้าวเฮีย monster ใหญ่เยอะแยะเลย โอเค ธนูตอดไป โจโจจะจะ ไม่เข้าเลยเฮีย มีโล่ ตีหนักก็ไม่เข้านะ อืม ไม่เข้า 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 ฝนตกใส่มันก็ไม่เป็นไร เปลี่ยนตัวนี้ตีว่ะ เออ เออ โอเค ตีไป ตีไป คือ วายุสลาตัน ปัง ตายไปแล้ว ต้องบูต่อสามตัว ตี ตายสักที อ๋อตายแล้ว โดนโดนไปดิ ยิงตอดตอดตอดตรงนี้ไม่มีโล่มาลุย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  โอ้โหยืนโคตรไกลที่จะโดนไหมเนี่ย อืมโดนไปโอ้โห ตายแล้วมั้ง เข้าไปดูหน่อย โอ้โดนโอ้ยิงไกลยืนไกลเกินยิงไม่โดนนะ มันก็ยิงไปมั่วซั่วเหมือนกันโอเคตายแล้ว มีตัว อ่ะ อ่า ไม่มีโล่กูตอดด้วยธนูนี่แหละไอ้สัส มันไม่เจ็บเลยหรือไงวะลดทีละเจ็ดทีละเก้าทีละสิบ อ๋อไม่โดนด้วย อืดเล็งหน่อยเล็งหน่อยสัส โจ๊ะเออโดนสามเก้าตาย อีกทีโจ๊ะโดนวะไม่โดนหรอก โจ๊ะโดนไอ้สัสตายแล้ว ตายแล้ว ตายสักทีเถอะไอ้เหี้ย โอเคตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยมีกล่องเกิดปะ ตายแล้วตายแล้ว เก็บกล่องแป๊บนึงเออโดนไฟลวกด้วยนะเออเลือดลดไอ้เหี้ย โอเคอะไรไม่รู้ได้ดาวมาเก็บไปก่อนกูไม่ไม่รู้เหมือนกัน เราวิ่งในแสงสีฟ้าก่อนนะ อ้าวยังมีอีกเหรอโอ้เอา พอแล้วมั้ง
Let it rain.
ดาโอ้โหปล่อยอะไรมั่วซั่วหมดแล้วเนี่ยโอ้ โหโดนตีโดนตี แล้วอยู่ดีๆกูไปตีมันเนี่ยมัน มันผิดไหมเนี่ย <laughs> ปกติใช่ไหมกูตีมันได้ใช่ไหมเกมเนี้ยคือเจอพวกนี้ที่ไหนคือกูสามารถเก็บมันได้ใช่ไหม <laughs> กูงงอะนะแบบว่า เคยดูการ์ตูนอยู่ มันตีได้ใช่ไหมสรุป <laughs> กูงงว่ะ เอา กูต้องทำอะไรต่อเนี่ยอ่ะมีคนนะ อ่ะ คุยกันก่อนดิ อ่าพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาเล่นใหม่ วันต่อไป